I wouldn't say that I need you, but I do. I shouldn't say that I've fallen, but I fell for you. I wouldn't say that I need you, but I do.
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นี่มาอยู่กับน้องกระต่าย
I didn't say what I wanted,
สวัสดีค่ะ น้องกุ๊บกิ๊บนะคะของเรานี่เองนะคะวันนี้นี่เป็นวันก่อนการเปิดงาน
but did you? I couldn't say what I was feeling,
อ่า นะคะเป็นการ เตรียมงานเลยนะนี่
but you
นี่วันนี้
Words are hard to come by, but if you would stay, would stay. And the things that I don't see are what's keeping you away from me.
ตรงนี้เลยค่ะ สวยแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ไม่สวย
Things that stay unspoken
เมื่อวานเป็นขั้นตอนของการเตรียมงาน แต่วันนี้สวยแล้ว เป็นไงบ้าง ตื่นเต้นไหม
are the things that make us
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยครั้งแรกครั้งแรกของ
นะคะ
broken.
ตัวเอง
อือหือพี่พี่ตื่นเต้นมากค่ะตอนนี้นะคะ ใกล้เวลาเปิด
Are there things that you won't say to me?
งานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ศิลปินของเรานะ คะกำลัง พูดคุยอยู่กับประธานในพิธีนะคะ
Unspoken words,
ซึ่งเป็นวันนี้นะคะก็จะเป็นคุณหญิงกัลยาโสพลพาณิชย์นะคะ
unspoken things,
อันนี้แฟนศิลปินนะคะ มาเป็นแบบว่า
they the same things that I
อ่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชม คะโยเจอกับ พี่บุญสืบชิดเฮงนะคะ
would say to you.
จำหน้าได้ค่ะพี่เสิร์ฟทำไมเจอแถวนี้รู้จักใครเขาเป็นพิเศษ
Unspoken hurt, unspoken
เจอทุกงาน
พอดี
need.
Club Art Gallery ครับของคุณรัก
I need you.
ก็
Do you need me? Do you feel the same as I do? Can't imagine life without you. I need you. Do you need me? Do you feel the same as I do? Can't imagine life without you. I need you. Do you need me?
Do you feel the same as I do? Can't imagine life without you.
ตอนนี้นะคะคุณ นะคะก็จะกล่าวเปิดงานนะคะว่าที่มาที่ไปนะคะของการในการจัดการครั้งนี้ มาสัมภาษณ์แฟนศิลปิน ได้ข่าวว่าอันนี้ทำเองหมดทุกอย่างเลย ทำอะไรตั้งแต่อะไรบ้างคะ
แต่ กวาด บริเวณเนี้ยฮะ
อ่าฮะ
จัดสถานที่แขวนรูปภาพ
อ่าฮะ อืมตกตกตกลงตกลงว่าคุณคุณทำอะไร
จัดดอกไม้ก็ทำ
I wouldn't say that I need you, but I do. I shouldn't say that I've fallen, but I fell for you. I wouldn't say that I need you.